ทำไม Ferrari ต้องสีแดง แอสตันมาตินทำไมต้องสีเขียว และเมอร์เซเดสทำไมต้องสีเงิน วันนี้เราจะมาย้อนดูที่มาสีประจำตัวของรถแข่งและทีมแข่งกันครับ การกำหนดสีในรถแข่งที่มีการบันทึกไว้ครั้งแรก คงต้องย้อนกลับไปถึงปี 1900 เลยครับ ในการแข่งกอร์ดอนเบเนตครับ มันคือการแข่งขันรถยนต์ในฝรั่งเศสที่วิ่งจากปารีสถึงลียง ระยะทางรวมกว่า 500 กิโลเมตร ในตอนนั้นมีนักแข่งและรถแข่งจากหลากหลายประเทศ จึงมีการกำหนดสีของรถแข่ง โดยแบ่งตามชนชาติของนักขับครับ ซึ่งได้แก่ สีน้ำเงินเป็นฝรั่งเศส สีเหลืองเป็นเบลเยียม สีขาวเป็นเยอรมัน และสีแดงคือสหรัฐอเมริกาครับ การกำหนดสีในตอนนั้นก็เพื่อป้องกันการสับสนเท่านั้นแหละ
เจ้าคนบันไดเวอร์จิเนียครับอ้อหมู่กัน
ต่อมาในปี 1902 เซลวินเอดนักแข่งรถชาวอังกฤษ ชนะการแข่งกอร์ดอนเบเนตคัพมาได้ และรถของเขาเป็นสีเขียวครับ นับจากนั้นนักแข่งชาวอังกฤษจึงมักใช้รถแข่งสีเขียว โดยช่วงแรกจะใช้สี Shamrock Green ก่อนจะพัฒนาไปเป็นสี British Racing Green ในเวลาต่อมา พอเข้าสู่ยุค 1920 AIACR ซึ่งเป็นผู้จัดกลางปีในตอนนั้นก็เริ่มมีการกำหนดสีให้ชัดเจนมากขึ้นครับ ในยุคนั้นรถแข่งของอิตาลีทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรถอัลฟาโรมิโอมากับสีแดง Rosso Corsa สีนี้เลยกลายเป็นสีประจำของรถแข่งอิตาลีครับ ขณะที่สหรัฐเปลี่ยนไปใช้ตัวถังสีขาว เฟรมสีน้ำเงิน ชื่อว่า Imperial Blue เวลาต่อมาผู้เข้าแข่งขันเริ่มหลากหลายมากขึ้นครับ ไม่ได้มีเฉพาะชาวยุโรป จึงมีการกำหนดรายละเอียดสีของรถแข่งมากขึ้น ซึ่งแยกย่อยลงไปถึงสีของตัวถัง แชสซี และสีของตัวเลขครับ ของไทยเองก็มีการกำหนดสีด้วยนะครับ สีประจำรถแข่งของนักขับชาวไทยคือ สีฟ้าคาดเหลือง ตัวเลขสีขาว ตามแบบรถแข่ง ERA R12B ของพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชนั่นเองครับ มีเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับสีของรถแข่งเกิดขึ้นในช่วงยุค 1930 ด้วยเช่นกัน เล่ากันว่ารถแข่ง Mercedes W25 มีน้ำหนักเกินขีดจำกัดที่ 750 กิโลกรัม หนักเกินไป 1 กิโลกรัมครับ ทีมงานจึงสั่งลอกสีขาวออก เผยให้เห็นชิ้นเนื้อเหล็กด้านในทำให้ผ่านกติกามาได้ และกลายเป็นจุดกำเนิดของตำนานศรสีเงิน Silver Arrow รถแข่งของ Mercedes หลังจากนั้นจึงมักจะเลือกใช้สีเงินกันครับ ซึ่งคุณอาจจะสงสัยว่าแค่ลอกสีน้ำหนักมันหายไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะสีสมัยนั้นมีส่วนผสมของตะกั่วอยู่ด้วยนั่นเองครับ กลับไปที่คำถามต้นคลิป แล้วทำไม Ferrari ถึงใช้สีแดง ส่วนหนึ่งก็แน่นอนว่าเพราะเป็นผู้ผลิตจากอิตาลี แต่ถ้าจะให้ไปลึกกว่านั้น Ferrari นั้นเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนทีมของอัลฟาโรมิโอก่อนจะแยกตัวมาเริ่มกิจการของตัวเองในปี 1947 ซึ่งรถคันแรกที่ออกแบบและผลิตก็มากับสีแดงครับ นับจากนั้นสีแดงก็กลายเป็นสีประจำตัวของ Ferrari และมันสะท้อนตัวตนของพวกเขาออกมาได้ดีอีกด้วย หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สีของรถก็เปลี่ยนไปอ้างอิงจากประเทศของทีมแข่งแทนครับ ไม่ได้นับจากผู้ผลิตรถ เช่นในปี 1954 สเตอร์ลิง มอสขับมาเซราติ 250F ที่เป็นรถอิตาลี แต่ใช้สีเขียว เพราะลงแข่งในนามของทีมจากอังกฤษ ซึ่งมันก็ไม่เชิงว่าเป็นกฎตายตัวครับ ทีมต่างๆ ยังมีอิสระที่จะทำสีรถอะไรก็ได้ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเซาท์แอฟริกันกลางปี 1968 ทีมกันสตอนจากแอฟริกาใต้ได้ paint รถบราบราม ตามแบบลวดลายของยี่ห้อบุหรี่กันสตอน สนามถัดมาหรือสเปนิชกลางปี ทีมโลตัสก็เอาเยี่ยงอย่างครับ โดยเปลี่ยนสีของ 49B เป็นสีแดง ทอง ขาว ตามสีของซองบุหรี่ Gold Leaf นับจากจุดนี้นี่แหละครับ ที่ลายรถแข่งเปลี่ยนไป กลายเป็นลายของผู้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นลายสีฟ้าส้มของกัฟออยลายของมาตินีสีขาวแดงของมาโบโล สีขาวน้ำเงินของรอตแมน และสินค้าอื่นๆ ที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นชายชาตรี คือส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นบุหรี่ ไม่ก็เหล้าหรือน้ำมันครับ แต่ก็มีลวดลายสนุกๆเกิดขึ้นเหมือนกัน เช่น ลายหมูชมพูของพอร์เช่ 917 และในที่สุดการกำหนดให้ใช้สีตามประเทศชาติก็ถูกยกเลิกไปในปี 1970 FIA ไม่ได้มีข้อกำหนดเรื่องสีของรถแข่งอีกต่อไปครับ มีแค่บางทีมที่ยังเลือกใช้สีประจำชาติต่อไป เช่น Ferrari รถแข่งของพวกเขายังคงใช้สีแดงจนกลายเป็นเอกลักษณ์ ยุคหลังจากนี้นี่เองครับ สีของรถแข่งโดยส่วนมากก็กลายเป็นลายจากผู้สนับสนุนเป็นหลัก เช่น รถแข่งของแมคคลาเรนที่มากับลายของมาโบโร เช่นเดียวกับการแข่งขันประเภทอื่นๆครับ หากไม่ใช่สีของทีมก็มักจะเป็นลวดลายของสปอนเซอร์ พอเวลาผ่านไปลวดลายพวกนี้ก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของรถแข่งคันนั้นๆ
เช่นสีน้ำเงินเหลืองของทีมซูบารุก็มีที่มาจากสีของบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งที่ใช้สีเหลืองน้ำเงินครับ และถึงเขาจะไม่ได้สปอนเซอร์อีกแล้ว แต่ซูบารุก็ยังเลือกใช้คู่สีนี้ต่อจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เรามาดูสีของรถแข่งใน F1 ปัจจุบันนี้กันว่ามีที่มาจากไหนกันบ้าง เริ่มกันที่ Red Bull สีพื้นฐานของทีมเรดบูลที่เป็นสีน้ำเงินเข้มมีที่มาจากสีประจำตัวของรถแข่งจากออสเตรีย เนื่องจากคนที่ซื้อกระทิงแดงไปทำตลาดในเมืองนอก หรือดีทริสเมเทสซิสเป็นชาวออสเตรียครับ รวมถึงฉลากของกระทิงแดงก็ใช้พื้นสีน้ำเงินเหมือนกัน Ferrari อย่างที่ได้เล่าไปว่าเป็นสีประจำชาติของรถแข่งจากอิตาลี ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ สีของรถแข่งในปัจจุบันไม่ได้เป็นสีแดงสด แต่จะเป็นสีแดงเข้มครับ แมคคลาเรน สีส้มของแมคคลาเรนในปัจจุบันมีที่มาจากสีรถแข่งของบรูซแมคคลาเรนในช่วงยุค 60 ซึ่งเพิ่งจะมาเปลี่ยนกันนี่แหละครับ เพราะถ้าไปไล่ดูจริงๆ จะเห็นว่าสีรถแข่งของแมคคลาเรนเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เช่นยุค 70 ถึง 90 จะมากับลายของมาโบโรสีแดง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำๆเงินๆ ช่วงที่ร่วมกับ Mercedes ในช่วงยุค 2000 จะมีลายเวสและโวดาโฟนที่หลายๆคนน่าจะจำกันได้ จะกลับมาใช้สีส้มอีกทีก็ตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นไปครับ และนำมาใช้กับรถที่ทำขายจนกลายเป็นสีประจำตัวไปด้วย Mercedes สีเงินเป็นสีประจำตัวของ Mercedes มาโดยตลอดครับ แต่มีการเปลี่ยนมาใช้สีดำช่วงปี 2020 ถึงปี 2021 เพื่อสนับสนุนความหลากหลายทางเชื้อชาติ แล้วถึงเปลี่ยนกลับไปใช้สีเงินอีกทีในปี 2022 ส่วนเหตุผลที่กลับมาใช้สีดำอีกทีในปี 2023 รอบนี้ก็ทำเพื่อลดน้ำหนัก ซึ่งบางส่วนจะไม่มีการทำสีเลยครับ จะเห็นเนื้อคาร์บอนเพียวๆ ทำให้ดูดุมากๆ แอสตันมาติน สีประจำรถแข่งอังกฤษคือสีเขียวครับ ซึ่งแอสตันมาตินก็ยึดเอาสีนี้เป็นสีประจำทีม รวมถึงรถที่ขายก็ด้วยเช่นกันครับ RB Visa Cash App RB Formula One Team ซึ่งทีมนี้อย่างที่รู้ๆว่าเป็นทีมอนุบาลเรดบูลนักแข่งเก่งๆ หลายคนต้องผ่านทีมนี้มาก่อนครับ สีและชื่อของเขาก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้คือ Alpha 2D ใช้สีขาวและสีน้ำเงินเข้ม และก่อนหน้านั้นอีกก็เป็นโทโรรอสโซหรือกระทิงแดงในภาษาอิตาลีครับ จะใช้สีน้ำเงิน โดยทีมนี้มีที่มาจากการที่เรดบูลเข้าซื้อทีมมินาดีมาอีกทีครับ และฟอร์มทีมไว้ใช้ช่วยเก็บข้อมูล กับพัฒนานักแข่งให้ทีมหลักด้วย Haas Haas Automation เป็นผู้ผลิตเครื่องจักรอุตสาหกรรมจากสหรัฐครับ ซึ่งสีประจำแบรนด์ของเขาคือสีแดงขาว รถแข่งของเขาส่วนใหญ่มักจะใช้สีขาว ดำ และแดง มีช่วงปี 2019 ที่ใช้สีดำทอง เพราะได้สปอนเซอร์จากเครื่องดื่มชูกำลัง Rich Energy ซึ่งเหตุการณ์นี้ออกจะฮานิดหนึ่งครับ เพราะทางต้นทางอยู่ดีๆก็ถอนสปอนเซอร์กลางคัน และบอกว่าเป็นการตัดสินใจของ CEO เพียงคนเดียว รวมถึงแบรนด์นี้ก็ไม่มีใครเห็นสินค้าจริงๆครับ เลยไม่รู้ว่า <laughs> มันยังไงกันแน่ครับ สุดท้ายลายนี้ก็ถูกเปลี่ยนออก อัลพีน สีหลักของเขาก็คือสีน้ำเงิน French Racing Blue และมีสีชมพูของสปอนเซอร์ BWT ครับ วิลเลียมเป็นทีมที่อยู่กับ F1 มาอย่างยาวนานครับ ในยุคแรกๆ จะมากับสีขาวคาดเขียว เนื่องจากได้สปอนเซอร์จากสายการบินซาอุดิอาระเบีย แต่ที่คนจำได้ก็คือรถ FW14B ที่ไนเจลแมนเซลขับครับ ซึ่งมากับสีขาวน้ำเงินและเหลือง ต่อมาก็ได้สปอนเซอร์จากรอดแมนสีจึงเปลี่ยนไปอีกครั้ง และมีช่วงที่กลายเป็นสีแดงด้วยครับ ซึ่งเป็นสีจากสปอนเซอร์จากวินฟิลด์ก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้สีขาวคาดน้ำเงิน หลังจากนั้นเป็นลายของมาตินีและในปัจจุบันพวกเขาก็เลือกใช้สีน้ำเงิน navy blue ครับ Kick Sauber Stake F1 ทีม Kick Sauber หรือโดยเนื้อแท้พวกเขาคือทีม Sauber Motorsport พวกเขาอยู่กับ F1 มาอย่างยาวนานครับ โดยยุคหนึ่ง พวกเขาเคย partner กับ BMW
ต่อมาในปี 2019 ถึง 2023 ครับ
เราจะรู้จักพวกเขาในชื่อ Alfa Romeo ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Stake F1 ในปัจจุบันครับ และกระซิบไปว่า partner รายต่อไปของพวกเขาก็คือ Audi ที่จะลงแข่งในปี 2026 เป็นต้นไป สีจากรถสนามยังส่งผลกับรถถนนในอีกหลาย ๆ รูปแบบครับ ตัวอย่างเช่น แถบเส้นคู่ที่เห็นใน muscle car หรือรถอเมริกาครับ แถบเส้นนี้มีที่มาจากรถแข่งของทีมคันนิงแฮมในเลอมังปี 1951 ทำขึ้นเพื่อให้คนดูแยกแยะและจดจำได้ ซึ่งยังอ้างอิงสีประจำตัวของสหรัฐคือสีขาวและน้ำเงินครับ แถบนี้ต่อมาเลยถูกเรียกว่า Racing Stripe หรือบางครั้งก็เรียกว่าเลอมัง Stripe รถแข่งของอเมริกาที่ออกไปแข่งขันในต่างชาติ ก็มักจะคาดแถบนี้เป็นสัญลักษณ์ครับผม ในภายหลังเราก็ได้เห็นแฟชั่นนี้ใน muscle car ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็นับว่าเป็นเอกลักษณ์ของรถอเมริกันเขาเลยครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ขับรถอเมริกัน แต่ไปคาดลายนี้ล่ะ อันนี้ถ้ารู้ที่มาก็คงไม่ทำแบบนั้นครับ สีประจำตัวของรถหลาย ๆ ยี่ห้อ ก็มีที่มาจากการแข่งขัน เช่น บุกติ มักจะเลือกเปิดตัวรถของพวกเขาด้วยสีฟ้า ซึ่งมีที่มาจากสี French Racing Blue สีประจำตัวรถแข่งจากฝรั่งเศสนั่นเองครับ สีขาว Championship White ของ Type R ก็มีที่มาจากสีรถแข่ง F1 ของ Honda ในอดีต และนี่ก็คือที่มาสนุกๆของสีรถต่างๆ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้และพบว่ามีประโยชน์ อย่าลืมมอบ Subscribe ให้เรา กดไลค์ให้เป็นที่ระลึก และส่งคลิปนี้ไว้ฝอยกับเพื่อนของคุณ